ฟังนะใครไม่มีทุนจงฟังเพราะนี่อาจจะเป็นทางรอดเดียวของคุณก็ได้ คนไม่มีทุนฟังให้ดี วันนี้คุณอาจจะมองว่ากำไรสิบบาทโอ้โหกำไรยี่สิบบาทอือหือแบบนี้ค่ะเบ๊ะปากคุณลืมไปหรือเปล่าคุณมีศักยภาพมากกว่าเงินสิบหรือยี่สิบบาทครู pre-order กำไรหลักสิบค่ะ แต่ครูไม่ได้มองกำไรอันนี้ครูพูดจากใจนะคะจากใจคนที่อยากรวยจากใจคนที่อยากรอด พอเราอะค่ะไปขายเราอยากรู้ว่ามันได้เงินจริงไหมมันรวยได้จริงไหมเรากล้าพูดจากปากเราล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะไม่รวย อย่าโกหก ขาย pre-order ไม่มีวันรวยแต่รวยได้โอ้แม่เจ้าทำไมมันดูขัดแย้งเพราะอะไรอยากรู้ไหมล่ะ เราขายกำไรสิบบาทยี่สิบบาทสิบบาทยี่สิบบาทมันจะไปรวยได้ยังไง แต่ทำไมมันรวยได้ฟังนะเพราะการ pre-order มันคือการใช้ศักยภาพในการหาเงินการหาทีม เรา pre-order เราไม่ใช้เงินก็จริง เราได้กำไรหลักสิบก็จริงแต่เรากำลังสะสมทีมงานเรากำลังสะสมคนนะคะคนนี้ซื้อเราสะสมคนนี้ซื้อเราเก็บใส่สต็อกเราต้องมีประวัติเขาเราต้องรู้เบอร์โทรเราต้องรู้ Facebook รู้ไลน์ เราเก็บเขาใส่สต็อกเราค่ะ เสร็จแล้ววันหนึ่ง เขาอยากทำแบบเราบ้าง กลายเป็นว่าเขามี connection ครูค่ะก็เลยก็เลยมาทำแผนการตลาดของตัวเองให้มีการเกาะยอด นะเพราะเรารู้ไงว่าสมมุติวันนี้มีคนเปิดร้อยอ่ะ คุณแทนที่คุณจะไปเอาชิ้นละสิบบาทอะ pre-order ชิ้นละสิบคุณเอาร้อยหนึ่งเพราะว่า rate ร้อยเขาขายเมื่อขายตาม rate เราจะไม่ได้กำไรนะคะเพราะมันไม่ได้เป็นการขายปลีก เราจะทำไงอ่ะฟังสิ เอาเงินพันแปดอะค่ะหารการเกาะยอดเลยสมมุตินะสมมุติในแบรนด์ครูนะเพราะว่าแบรนด์อื่นไม่ได้ค่ะคุณจะต้องเขาเปิดร้อยคุณจะต้องแบบว่าไปเอาอีกหนึ่ง rate อะค่ะมาคุณอาจจะเปิดร้อยห้าสิบหรือร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของเราเรามาช่วยคนค่ะ สมมุติมีคนเปิดกับคุณร้อยหนึ่งคุณสามารถเปิดร้อยหนึ่งชิ้นก็ได้ร้อยสองชิ้นก็ได้ เกาะไปค่ะ เกาะหนึ่งชิ้นก็กำไรท่วมแล้ว เขาเปิดร้อย คุณคุณเปิดชิ้นหนึ่งคุณก็ได้ rate ร้อยเหมือนเขาคุณเปิดสองชิ้นคุณก็ได้ rate ร้อยเหมือนเขาอะเข้าใจยังว่าจะรวยได้ยังไงครูค่ะ จัดการเลยนะคะเกาะยอดมาเลยเพราะฉะนั้นครูจึงทำให้คนที่มาขายแบบไม่ต้องใช้เงินมีโอกาสเติบโตและร่ำรวยค่ะ เห็นไหมเกิดจากการที่ครูค่ะไปฝึกฝนวิชามาเอาวิชาจากความเป็นจริงแล้วเนาะด้วยความที่เราอะอยากเติบโตเราก็มองแล้วว่าถ้าทำแบบนี้แล้วคนไม่มีเงินมันโตไม่ได้นะมีคนเปิดร้อยแต่กูไม่มี rate ต่อไปอะโอ้แม่เจ้าโเหมือนแบบทำงานให้เขาอย่างเงี้ยคุณเข้าใจใช่ไหมฉะนั้นครูค่ะไต่ตองทุกอย่างแล้วเพื่อให้ ทุกคนรอด นะคะไม่ใช่ว่าเขาเขาเปิดมาร้อยพวก pre-order ไม่ได้ตังค์เลยทีนี้โอ๊ยแม่เจ้าพวก pre-order เหมือนทำงานให้ฟรีเลยครูคะมีคนมาเปิด rate กับหนูแล้วหนูไม่ได้ตังค์เลยเหรอคะ ใช้ตรงนี้ติ๊กตอกติ๊กตอกตรงนี้ คุณฟังนะคน pre-order คุณน่ะมันโคตรกำไรเหนือกำไรแล้วเพราะคุณไม่ใช้ทุนเลยวันนี้คุณสะสมเงินหลักสิบเอาไว้ค่ะสิบยี่สิบร้อยหนึ่งสะสมเอาไว้แยกเอาไว้วันหนึ่งที่มีคนมาเปิดกับคุณยี่สิบ ห้าสิบร้อยหนึ่งคุณเกาะเข้าไปเลยค่ะหนึ่งชิ้นสองชิ้นเอาตามเงินที่คุณมี ฟังนะเพราะว่ากำไรมันจะเยอะมากถูกต้องไหมหลายคนมึนตึ๊บโอ๊ยมาหลอกให้กูช่วยขายได้กำไรหลักสิบพวกนี้โตยาก ครูผ่านมาหมดแล้วค่ะถึงกล้าพูดครูบอกคุณแล้วนะว่าสิ่งไหนที่ครูไม่เชี่ยวชาญไม่ช่ำชองครูจะไม่พูด เพราะครูว่าครูเป็นคนก๊อปปี้คนไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดอะค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเราอะค่ะ แต่ครูอะ รู้ว่ามันได้มันทำได้เพราะวันหนึ่งที่เราเจอคนของเราอะหรือวันหนึ่งที่เราสะสมเงินได้มากพอเราสามารถไปเกาะยอดได้กับคนที่มาเปิดบิลกับเราเราได้ราคาบีบลงแบบอย่างเห็นได้ชัดอ่ะสมมติยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะไม่ได้แบบให้คุณ จะได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ สมมุติว่าคุณนะคะ อยากขาย pre-order ไม่มีตังค์เลยอ่าเริ่มจากครูนะไม่มีตังค์ทำไมครูถึงปั้นเงินจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาทกลายเป็นเงินร้อยล้านได้เอาแบบนี้เลยชัดเลย ฟังดีๆเราขาย pre-order เวลาเราขายได้เขาจะโอนส่วนต่างกำไรให้เราแล้วเสร็จแล้วเราอะค่ะสมมุติเนาะ ครูขายได้ห้าชิ้นกำไรชิ้นละยี่สิบเขาโอนเงินให้ครูร้อยหนึ่งครูไม่ต้องส่งครูไม่ต้องทำอะไรเลยครูรับกำไรร้อยหนึ่ง พอเราได้หลักร้อย สิ่งหนึ่งที่เราไม่ฟินคือโอ้โหแค่ร้อยเดียวแต่สิ่งหนึ่งที่เราฟินคือเฮ้ยมันทำได้เว้ยให้มันขายได้จริงว่ะอะไรแบบนี้